Historia que hiciste, historia por hacer.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวมาดริดดิสต้าทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวครับผมมากับรายการใหม่รายการสับเลยนะครับประเดิมปีใหม่นะก็มากับรายการใหม่กันไปเลยทีเดียว เออซึ่งรายการนี้นะครับก็มีชื่อว่าราชันทันประเด็นนะครับก็คือจะเอาประเด็นที่น่าสนใจนะครับในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละวันสองวันประมาณนี้นะครับมารวบรวมแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเออซึ่งวันนี้ครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจกันพอประมาณเลยไปเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเก็บตกครับที่ทางเรอัลมาดริดสามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมายอร์ก้าไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะเพื่อนๆเราก็มาดูบทสัมภาษณ์ของทั้งคนยิงประตูนะครับอย่างอันโตนิโอรูดิเกอร์รวมไปถึงโค้ชนะฮะอย่างอันเชลติกันด้วยว่าเขาจะว่ายังไงนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่อันเชลติกันก่อนเลยละกันนะครับอันเชลติครับเฮดโค้ชของเรอัลมาดริดเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมายอมรับนะครับว่าทีมของเรานะฮะหรือว่าราชาชุดขาวเนี่ยเล่นด้วยฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ฮะวันนี้เราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเราขาดความสดและความเฉียบขาดแต่เราได้ประตูจากลูกตั้งเตะเยอะมากเราซ้อมกันมาดีในเรื่องนี้ราชาชุดขาวยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในลาลิก้าสเปนโดยมี สี่สิบแปด แต้มจากการลงแข่ง สิบเก้า นัดซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับอันเชลติเนี่ยยังพูดเกี่ยวกับลูกยิงประตูชัยของอันโตนิโอรูดิเกอร์ไว้ด้วยนะฮะในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลพวกเราทำประตูจากลูกตั้งเตะได้เยอะมากทีมงานทำงานกันได้ดีมากๆพวกเรายังมีคนที่ทำลูกโหม่งได้ดีอย่างเช่นอันโตนิโอรูดิเกอร์ในเกมลักษณะนี้ลูกตั้งเตะเนี่ยจะช่วยทำให้ได้ความได้เปรียบมามายอร์ก้าก็เล่นได้ดีมีวินัยมากๆแข็งแกร่งในจังหวะปะทะและในวันนี้พวกเราเองก็ไม่ได้เล่นในระดับที่ดีที่สุดด้วยในเกมเนี่ยไม่ได้มีชีวิตชีวาในการเล่นแถมพื้นที่สุดท้ายก็จบไม่คมแต่พวกเราก็ยังสามารถเอาชนะได้จากจังหวะลูกตั้งเตะรูดิเกอร์นะครับที่เขานั้นทำประตูชัยณเวลานี้ครับเขาได้ถือว่าฉวยโอกาสจากการหายไปของกองหลังคนอื่นๆนะครับที่บาดเจ็บไปและณเวลานี้ครับเขาทำผลงานระดับสูงจริงๆทั้งความต่อเนื่องความพร้อมในการดวลกับคู่ต่อสู้ณเวลานี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาเนี่ยเป็นกองหลังตัวหลักของเรอัลมาดริดไปแล้วอ่าอันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคาร์โลอันเชลตินะฮะที่พูดถึงเกมที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับแล้วก็คราวนี้เรามาดูบทสัมภาษณ์ของอันโตนิโอรูดิเกอร์หรือว่าคนทำประตูชัยและเป็น Man of the Match ในเมื่อคืนด้วยนะฮะซึ่งตัวอันโตนิโอรูดิเกอร์เองเนี่ยก็ได้ออกมาพูดว่า ลูกครอสจากลูก้าโมดริชมันเป็นลูกครอสที่ยอดเยี่ยมที่สุด ใช่แล้วผมทำประตูในฤดูกาลที่แล้วรวมถึงฤดูกาลนี้ด้วย ผมมีความสุขเพราะมันเป็นประตูที่สำคัญสำหรับพวกเรา วันนี้เป็นตาของผมและต้องยอมรับในเรื่องนี้ ผมไม่แคร์มันไม่ใช่ปัญหาของผม อันนี้พูดถึงเรื่องท่าการดีใจนะครับ ที่ยิงเข้าไปแล้วนะ ก็มีการดีใจที่ค่อนข้างสะใจแหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะเออผมคิดว่าพวกเราทุกคนอันนี้หมายถึงในแดนรับนะครับ เป็นนักเตะที่สำคัญมากๆ พวกเรามีความสามัคคีกัน ผมไม่ได้มองว่าตนเองเป็นลูกพี่หรืออะไรทำนองนั้นนะ ผมก็แค่ทำงานของผม และพยายามให้มันดีที่สุด ผมชอบให้มีบรรยากาศที่ดี ทั้งในเรื่องอารมณ์ปัจจัยต่างๆ ที่ออกมาดูดี พวกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมากระหว่างนักเตะที่มีอายุมีประสบการณ์และนักเตะวัยรุ่นนะครับ ซึ่งผมอยู่ตรงกลางระหว่างตรงนั้นนะเออ อันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของรูดิเกอร์นะ หลังจากที่เจ้าตัวหม่งพาเรอัลมาดริดคว้าชัย แล้วก็คราวนี้ฮะ เรามาดูอีก สอง เรื่องสุดท้ายแล้วกันนะ เราจะไปเริ่มกันที่ FIFA FIFPro World สิบเอ็ด นะครับ ได้ออกมาประกาศรายชื่อนักเตะที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ต้องพูดเลยว่ามีนักเตะเรอัลมาดริดติดไปทั้งหมดเนี่ย โอ้โห ราวๆ เจ็ด คนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีโบกูตัวนะ เออ แล้วก็มีเอเดมิลิเตา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ นะครับ จูดเบลลิงแฮม ลูก้าโมดริช เฟเดริโก บาเวเด แล้วก็วีนิซิอุส จูเนียร์ อันนี้ก็จะเป็นนักเตะทั้ง เจ็ด คนนะครับ ที่ทาง FIFA FIFPro World สิบเอ็ด นะครับ ออกมาประกาศแล้วก็เป็นทางฝั่งของนักเตะเรอัลมาดริดนะ เออ ที่มีรายชื่อตรงนี้ด้วยนะครับ สุดยอดนะ ติดไปถึง เจ็ด คนเลยทีเดียว อ่ะ แล้วก็เรามาปิดท้ายในวันนี้นะครับ กับใครอื่นไม่ได้ ยังไงก็ต้องเป็นคนนี้ครับ คีเลียน เอ็มบัปเป้ ต้องบอกว่าเรื่องราวของเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับ ในช่วงนี้มันได้เริ่มตั้งแต่ช่วงสิ้นปีแล้ว ก็มีข้อมูลจากสื่อนะครับ ออกมาก่อนหน้านี้ประมาณว่า เออ เดี๋ยวจะตั้ง deadline ให้กับเอ็มบัปเป้นะ ว่าคุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจภายในเดือนมกราบ้างแหละนะครับ ภายใน สอง อาทิตย์บ้างแหละ เออแต่สุดท้ายครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีคำให้สัมภาษณ์ของเจ้าตัวเองเลยนะ พูดด้วยปากของเจ้าตัวเองเลยนะครับ ว่าณเวลานี้นะครับ ผมยังไม่สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของผมได้ มันยังไม่มีทางเลือก แต่เรามีข้อตกลงกับประธานนาเซอร์อันเคไลฟี่แล้ว เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความคุ้มครองในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ในความหมายก็คือช่วงตลาดหน้าหนาวที่สามารถคุยกับคนนู้นคนนี้ได้นะหมายถึงตัวเอ็มบัปเป้สามารถคุยกับสโมสรได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คงมีการตกลงกับนัสเซอร์อันเคไลฟี่ไว้ประมาณว่าน่าจะยังไม่ได้ย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวนี้เลยอะไรหรือเปล่านะนี่ผมคิดไปเองเนาะซึ่งตอนนี้ผมโฟกัสอยู่ที่ทีมไม่ใช่อนาคตของผม ในปี สองพัน ยี่สิบสอง กว่าผมจะตัดสินใจเรื่องอนาคตของผมได้เนี่ยก็ต้องรอจนถึงเดือนพฤษภาคมเลย แต่เอาจริงๆ ถ้าผมรู้ว่าผมต้องการจะทำอะไร ผมจะไม่ปล่อยให้การตัดสินใจนี้มันยืดเยื้อต่อไป มันไม่ make sense อันนี้จะเป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจ้าตัวคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ได้ออกมาพูดถึงอนาคตของตัวเอง อันนี้นี่คือสดๆร้อนๆเลยนะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะฮะ ซึ่งให้ผมสรุปง่ายๆก็คือดูทรงแล้วนะฮะ ในเดือนมกราคมหรือว่าตลาดหน้าหนาวนี้เนี่ยน่าจะดูเป็นเรื่องยากของเอ็มบัปเป้ที่จะประกาศว่าอุ้ย here we go จะมาเรอัลมาดริดหรือว่ามีประกาศจากทางสโมสรเรอัลมาดริดว่าย้ายมาแล้วเนี่ย อันนี้เอาจริงแอบยาก ดูทรงเนี่ยน่าจะต้องปล่อยไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันในช่วงแบบใกล้ๆซัมเมอร์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ เออ นี่จากบทสัมภาษณ์ของตัวเอ็มบัปเป้เองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอ็มบัปเป้กับมาดริดเนี่ยไม่จบไม่สิ้นนะ <laughs> มีมาเรื่อยๆจริงๆนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าต่อให้เอ็มบัปเป้จะออกมาพูดจะออกมาอธิบายในลักษณะนี้แล้ว แต่ว่าเชื่อเหอะครับว่าสุดท้ายข่าวมันก็จะยังออกมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้เดือนมกรานะครับ เออ แล้วก็ตามกันไปแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากฟังเรื่องเอ็มบัปเป้ แต่สำหรับใครที่เบื่อแล้วเนี่ยอาจจะต้องข้ามไปก่อนจริงๆนะเออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะเป็น อี พี แรกเปิดหัวปีเปิดต้นปีก็อยากจะทำรายการใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ้างนะครับเออถือว่าเป็นการสนองความต้องการให้กับเพื่อนๆบางส่วนที่รู้สึกว่าไอ้คลิปก่อนหน้านี้มันมันสั้นไป อยากให้เป็นคลิปที่มันยาวนิดนึงอะไรประมาณนี้นะผมก็จัดให้เลย ก็เป็นในลักษณะนี้ลองดูว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะครับแต่ยังไงนะครับก็รบกวนกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวรวมไปถึงกดติดตามให้กับช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวกันด้วยละกันนะ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ